ใครมาแล้วแชร์พิมพ์คำว่าพร้อมนะ เดี๋ยวจัดให้ พร้อมฟาดค่ะพร้อมมาก โอเคโอเค ตื่นเต้นจังวันนี้ ตื่นเต้นจัง อ่าเดี๋ยวรอคนดูสักครู่นะครับเดี๋ยวรอคนดูสักครู่หนึ่งคืองวดนี้รัฐบาลไทยอ่ะ จากที่ผมดูนะแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดนี้ คือมี มีตัวเด่น นะมีตัวเด่นงวดที่แล้วเนี่ยห้าบนห้าล่างงวดนี้ทิ้งไม่ได้นะ ห้าทิ้งไม่ได้นะครับ ทิ้งไม่ได้นะครับห้าเนี่ยผมบอกไว้เลยนะ นะครับเพราะว่าห้าเบิ้ลบนเบิ้ลล่างนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนตารางให้ทุกคนได้ดูแล้วกัน เนาะเดี๋ยวผมจะเขียนตารางให้ทุกคนได้ดูแล้วกันจะได้ อ่าดูแลเข้าใจนะครับดูแลเข้าใจ เอาค่ะ <laughs> เอาฮานอยด้วยใช่ไหมพี่เอ็มวันดีเลขออกเนาะ ทุกคนนะครับที่อยากได้นะครับแนวทาง นะครับเลขสายด่วนฮานอยนะครับหรือว่าอ่าเลข รัฐบาลไทยสายด่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นใบแนวทางฮานอยใบแนวทางหวยลาวนะครับใครที่มาใหม่นะครับมาวันแรกนะครับหรือว่าใครที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มเฮียตีคนรักหวยนะครับให้กดลิงก์ด้านล่างบอกว่ามาจากเฮียตีเนาะนะครับให้กดลิงก์ด้านล่างบอกว่ามาจากเฮียตีนะครับพี่ออนะครับและอีกตัวหนึ่งที่ผมให้ตั้งแต่ตอนแรกเลยก็คือนี่ครับ สี่หนึ่งงวดนี้ผมชอบนะครับส่วนตัวผมชอบ นะครับหวยรัฐบาลไทยงวดนี้จะอยู่ในตารางนะครับหวยรัฐบาลไทยงวดนี้จะอยู่ในตารางพี่ๆทางบ้านครับ พี่ๆทางบ้าน ขอคนละหนึ่งเลขเห็นตารางแล้วเนี่ย จับตัวไหน เออเห็นตารางแล้วจับตัวไหนดีจับตัวไหนดีชอบห้าสาม ห้าสามสวยนะห้าสามถือว่าสวยเลยนะครับห้าสามถือว่าสวยเลยนะครับเลขดีด้วยนะครับเลขดีด้วยเพราะสามกับแปดตัวเดียวกันนะครับสามกับแปดตัวเดียวกันแต่ส่วนตัวแล้วผมให้ระวังนะ งวดนี้ผมชอบอยู่สองหางทุกคนถ้าเกิดใครดูไลฟ์สดฟังนะ อ่าคือสี่หนึ่งหางหนึ่งกับห้าแปดแล้วก็ห้าศูนย์เนี่ย เนี่ยมองกันง่ายๆด้วยตาเปล่ามองกันง่ายๆโดยแบบไม่มีสูตรพี่นิ้งสามตัวผมฟันแน่นอนเลขนี้นะครับผมฟันแน่นอนเลขนี้มาดูกันครับว่างวดที่แล้วเนี่ยหวยรัฐบาลไทยออกอะไรใช่ครับงวดที่แล้วหวยรัฐบาลไทยออกห้าบนห้าล่างห้าสองบน ห้าศูนย์ล่างเพราะฉะนั้นแล้วงวดนี้เราจะทิ้งห้าไม่ได้ เอาห้าเก็บไว้ครับเอามาจับเป็นตัวเด่น นะครับและงวดนี้ที่ผมคิดว่ามาแน่นอนคือสี่ เอาจริงๆสองตัวนี้รวมกันก็สวยนะ นะครับงวดนี้ผมเด่นห้ากับสี่นะครับผมเด่นห้ากับสี่นะครับเด่นห้าระวังสี่ นะครับห้าเนี่ยมีโอกาสมามากกว่าเพราะงวดที่แล้วออกไปแล้วนะครับงวดที่แล้วออกไปแล้วนะครับมีโอกาสมามากกว่านะครับผมผมจะให้นะครับพี่น้องทางบ้านฟังผมอย่างนี้คือผมจะอธิบายคือไม่ใช่ว่าสูตรเฮียตีไม่แม่นแต่ผมเชื่อเรื่องดวงด้วยเอาเรื่องดวงมาเกี่ยวด้วยนะฟังนะ สมมติวันนี้เฮียตีเนี่ยอาจจะเจาะนะครับอาจจะเจาะห้าแปดสี่หนึ่งห้าศูนย์เฮ้ยเฮียตีหนูชอบสี่ห้าค่ะ หนูชอบห้าหนึ่งค่ะหนูชอบแปดหนึ่งค่ะเอาตามที่ตัวเองชอบตัวเองเนี่ยใครที่เข้ามาดูเนี่ยจับได้ตัวไหนจับได้เลขไหนเอาตามที่ตัวเองเห็นสัมผัสแรกสัมผัสแรกเลยนะครับเพราะผมเชื่อเลยเกินว่างวดนี้หวยรัฐบาลไทยผมไม่พลาดแน่นอน ผมมั่นใจครับงวดนี้หวยรัฐบาลไทยผมไม่พลาดแน่นอนอยู่ในตารางตรงนี้แน่นอน ห้า อีกตัวหนึ่งคือห้า หนึ่ง แปด นี่ครับ นี่ครับ มีหนึ่งครับ มีหนึ่งครับสองตัวมีหนึ่งครับพี่สี่หนึ่งมีครับ สี่หนึ่งงวดนี้มีแน่นอน นะครับนี่คือแนวทางรัฐบาลไทยสายด่วนเนี่ยทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วสายด่วนรัฐบาลสายด่วนฮานอยเนี่ยผมไม่ได้มาให้หน้าไลฟ์สดนะครับผมไม่ได้มาให้หน้าไลฟ์สดกันปลอมแนวทางด้วยกันมิจฉาชีพด้วยนะครับใครอยากได้แนวทางเฮียตีกดลิงก์ด้านล่างได้เลยงวดนี้ออกร้อยเอ็ดครับยังไงมีหนึ่งครับข้างล่างยังไงมีหนึ่งครับข้างล่างสองตัวครับสี่หนึ่งครับสวยนะครับผมกันให้นะครับถ้าขึ้นบนนะครับจะเป็นห้าหนึ่งแปดเพราะห้างวดที่แล้วยังอยู่นะครับสี่ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งแปด สองตัวนี้ นะครับหนึ่งหางแน่นอน นะครับตามสูตรบอกมานะครับมาดูกันว่าสิบหกมีนาคมที่จะถึงนี้จะเป็นอย่างที่เฮียตีพูดหรือเปล่ามีหนึ่งจริงๆหรือเปล่าข้างล่างเดี๋ยวมาดูกัน ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวยครับ ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวยครับแต่ขออย่างเดียว ขออย่างเดียวเลยนะขออย่างเดียวเลยครับใครที่ดูอยู่นะครับใครที่ดูอยู่นะครับผมขออย่างเดียวอยากให้ทุกคนกดลิงก์ด้านล่างเพิ่มเพื่อนด้วย กดลิงก์ด้านล่างเพิ่มเพื่อนด้วยนะครับกดลิงก์ด้านล่างเพิ่มเพื่อนด้วยเพราะว่าผมอยากให้ทุกคน เมื่อวานลาวออกหนึ่งสี่นึกถึงเลขไทยที่เฮียบอกเลยใช่ ผมผมพี่พี่ใช่ไหมที่มาคอมเมนต์เมื่อวานแล้วผมบอกหน้าไลฟ์สดใช่ป่ะที่ผมบอกว่าพี่